ครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นใบงานที่สามของชั้นม สอง นั่นเอง โดยที่ ใบงานที่สามของชั้นม สอง มันเป็นเรื่องของจำนวนอตรรกยะ และมันบอกว่ามารู้จักจำนวนอตรรกยะกันใช่ไหมและสาธยายมาเยอะแยะมากมายเลย แต่เดี๋ยวจะสรุปให้ว่าจำนวนตักอตรรกยะเนี่ยมันเป็นยังไงกัน คือจำนวนอตรรกยะนะครับ มันคือ มันคือจำนวน ที่ไม่สามารถ ไม่สามารถ เขียนให้ อยู่ในรูปนะครับ เศษส่วน หรือ ทศนิยม ซ้ำ ได้ อ่ะ เราก็ มันจะบอกว่าประมาณนี้จำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้ใช่ไหมครับ คือจำนวนอตรรกยะ แล้วคนก็จะงงว่า มันคืออะไร เขียนมาทำไม อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยจำนวนอตรรกยะนะครับ คือ พวกที่ติดค่า รากที่สองของตัวนู้นตัวนี้อยู่แล้วไม่สามารถถอดออกจากรากที่สองได้ นั่นเองก็คือ อย่างเช่น สอง เราไม่สามารถหาว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับสองได้ คือเราถอดออกจากค่ารากไม่ได้ มันจะเป็นจำนวนอตรรกยะทันที นะครับ โดยที่ไม่ใช่ว่าค่ารากที่สองทุกตัวจะเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ เพราะว่าบางตัวมันสามารถถอดออกจากค่ารากที่สองได้ อย่างยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะครับก็คือ รากที่สองของสี่ ก็คือ รากที่สองของสี่ใช่ไหมครับ มันสามารถถอดออกมาได้ โดยที่ เราทำให้ข้างในเป็นยกกำลังสองใช่ไหมครับ มันจะเป็นสองยกกำลังสองคือเป็นรากที่สองของสองยกกำลังสองนี้ใช่ไหมครับ แล้วสองยกกำลังสองมันได้ มันสามารถ ตัวเนี่ยยกกำลังสองแล้วเจอกับรากที่สองมันถอดออกมาได้ มันจะเท่ากับ สอง ก็คือข้างในข้างในรากครับ ถ้ามันเป็นทำให้มันเป็นยกกำลังสองได้ มันจะสามารถ ถอดออกจากรากที่สองอันนี้ได้ ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ และ อีกตัวหนึ่งคือ ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูป เศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำใช่ไหมครับ อ่า บางตัวอาจจะ อันนี้ครับบางตัวเป็นทศนิยมใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสาม สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด เก้า ไปเรื่อยๆ ก็คือเราจะเห็นแล้วว่ามันไม่ซ้ำแน่นอน มันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆเลย เลี้ยงมั่วไปหมดใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น จำนวนอตรรกยะอีกเช่นกัน โดย หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณสองตัวนี้ที่เราจะเจอกันนะครับ สำหรับจำนวนอตรรกยะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำใบงานของเรากันได้เลย โดยหน้าแรกมันยังไม่มีอะไรให้เราทำนะครับ มันก็สาธยายของมันไปเห็นไหมครับเนี่ย มันบอกว่าเนี่ย มีรากที่สองด้วยเนี่ย มีรากที่สองด้วย อันนี้เป็นจำนวน ตัวอย่างของจำนวนอตรรกยะนั่นเอง มา มันเริ่มกันเลย อ่า แล้ว มันมีอันนี้ เราดูบรรทัดนี้ครับ ก็คือ มันมีอะไร มันมี x ยกกำลังสองใช่ไหมครับ เมื่อ x เป็นจำนวน ใดๆจะได้ จะได้ x เท่ากับรากที่สอง รากที่สองของสองกับลบรากที่สองของสอง ก็คือ ค่า x เวลามัน มียกกำลังสองใช่ไหมครับ มันจะมีค่าอยู่สองตัว คือตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นบวก กับอีกตัวหนึ่งคือตัวที่เป็นลบ เพราะว่ายกกำลังสอง เวลาจำนวนลบคูณจำนวนลบ ยกกำลังสองไปแล้วมันจะเป็นจำนวน บวกใช่ไหมครับ ลบคูณลบมันได้บวก มันก็เลยเวลาตัวที่ เราจะหาค่านะครับ ตัวที่ยกกำลังสองอ่ะ มันสามารถมีได้สองตัว คือตัวที่เป็นบวกและตัวที่เป็นลบ เสมอ อ่า อืมนี้มันมีอะไรครับ ที่มันจะให้เราทำก็คือมี a ยกกำลังสองใช่ไหมครับ เท่ากับห้า แล้วก็มีเมื่อ a เป็นจำนวน ใดๆจะได้ a เท่ากับรากที่สองของห้า ก็คือ เนี่ย มันมีอันนี้ใช่ไหม มันมี a ยกกำลังสองเท่ากับ เท่ากับห้า อ่ะ แล้วเวลาเราทำให้มัน ให้มันเหลือแค่ a เราต้องหาว่าอะไร ยกกำลังสอง a มันคืออะไรยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ เท่ากับห้านี่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันไม่มีมันก็เลยติดค่ารากที่สองมา เออ ที่มามาอย่างนี้ ต่อมา a เนี่ยมันมีสองค่าอย่างที่บอกไปแล้ว คือตัวนี้คือค่าที่เป็นบวกแล้ว อีกตัวหนึ่งค่าที่เป็นลบก็คือ ลบ รากที่สองของห้านั่นเอง ตัวอื่นๆเหมือนกัน สิบสอง ก็คือ ต้องเป็นรากที่สองของ สิบสอง กับลบรากที่สองของ สิบสอง อันนี้เหมือนกัน c สามสิบสี่ ก็คือรากที่สองของ สามสิบสี่ กับลบรากที่สองของ สามสิบสี่ อ่ะ สำหรับ อันนี้คือ c เนี่ยพวกค่าต่างๆใช่ไหมครับ เรา เห็น อ้าว ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ งงจังเลย เราดูนะครับ เวลากำลังสองอ่ะ ถ้าเราเอารากที่สอง อย่างเช่น ตัวนี้ อ่ะ นี่มันมีข้างบนอยู่นี่ เห็นไหมครับ คือเนี่ย เห็นไหมตรง a เนี่ยครับ รากที่สองใช่ไหม รากที่สองมันไปยกกำลังสองแล้ว คือมันทั้งหมดยกกำลังสองอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเวลามันยกกำลังสองเงี้ย มันจะเหลือค่า เท่ากับ สอง เหมือนเดิมเลย เหมือนอันเก่ามาเลย ก็คือเนี่ย a ยกกำลังสองเท่ากับสองใช่ไหมครับ เวลา รากที่สองของตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วมันเอามาทั้งหมดยกกำลังสอง มันจะสามารถถอดจากรากที่สองได้ คือมันจะได้ค่าเป็นตัวที่อยู่ข้างในรากนั้น นั่นเอง เฮ้ย มันมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาทำต่อ มันบอกว่ารากที่สองของแปด ได้แก่ รากที่สองของแปดใช่ไหมครับ อ๋อ มันให้หาค่ารากที่สองของแปด มันจะมีสองตัวคือมีแปดกับ รากที่สองของแปดกับลบรากที่สองของแปด อ่ะ แล้วมันก็บอกเนี่ยใช่ไหม เห็นไหมครับ เนี่ยรากที่สองของ แปดทั้งหมดยกกำลังสองมันเท่ากับแปด อีกตัวหนึ่งก็คือ ลบรากที่สองของแปดทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เท่ากับ แปดเหมือนกัน ก็เพราะว่า มันเป็นลบใช่ไหมครับ ลบคูณลบมันก็ได้บวก มันก็เลยได้แปดเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วตัวนี้สิบ มันมีสิบใช่ไหมรากสองของสิบ มันจะมีรากที่สองของสิบและ ลบรากที่สองของสิบนั่นเอง เหมือนพวกตัวข้างบนเมื่อกี้ ตัวนี้ ก็เป็นในวงเล็บ รากที่สองของสิบทั้งหมดยกกำลังสองแล้วจะได้เท่ากับสิบ ทีนี้ตรงนี้เราต้องเติมเองทั้งหมดเลยก็คือ ลบ รากที่สองของสิบทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ เท่ากับสิบนั่นเอง แล้วก็สิบห้าใช่ไหมครับ เป็นรากที่สองของ สิบห้า กับลบรากที่สองของ สิบห้า คือตัวที่เป็นบวกกับตัวที่เป็นลบนะครับ แล้วก็ต่อมา รากที่สองของสิบห้าทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เท่ากับ สิบห้าอีกตัวหนึ่งลบรากที่สองของสิบห้าทั้งหมดยกกำลังสองได้ สิบห้า อ่ะทีนี้ ลบรากที่สองของแปด เป็นรากที่สองของ เป็นรากที่สองของอะไร ก็คือของแปดนั่นเองคือตัวที่อยู่ข้างในนะครับ ข้อสอง ข้อสองใช่ไหมครับ รากที่สองของยี่สิบเอ็ดเป็นรากที่สองของ เป็นรากที่สองของยี่สิบเอ็ด อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ารากที่สองของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ลบ ลบรากที่สองของยี่สิบห้าก็เป็นรากที่สองของยี่สิบห้า อ่ะ ทีนี้ มันจะบอกถามมีค่าเท่ากับบ้างแล้วเอาราก รากที่สองของหกทั้งหมดยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ หกคือมีตัวข้างในมันเลขอะไรก็ตัวเลขนั่นแหละครับ อันนี้ลบ รากที่สองของสิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ สิบห้านะครับเพราะมันยกกำลังสองเห็นอยู่ อันนี้ก็หกสิบสี่ อีกตัวหนึ่งสุดท้ายตัวแปดนี่ก็คือ ห้าสิบใช่ไหมครับ อ่าแล้วข้อเก้าถามว่ารากที่สอง ของยี่สิบ มันได้แก่อะไรครับคือมันจะมีสองตัวใช่ไหมครับตัวที่ เป็นลบและตัวที่ ที่มันเป็นยังไง มันมีตัวที่เป็นลบและตัวที่เป็น เป็นบวกนั่นเองก็คือ มันจะมีรากที่สองของยี่สิบและลบรากที่สองของยี่สิบอีกตัวหนึ่ง รากที่สองของสิบเจ็ด ข้อนะครับแล้วก็ลบรากที่สองของ สิบเจ็ด อืม แล้วข้อค้นพบ เราค้นพบอะไรกับข้อนี้ ข้อค้นพบก็คือ ค้นพบคือถ้า a เอ้ยนี่มันบอกจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ นี่ไงเห็นไหมครับไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน อ่าหรือจำนวนที่ ไม่เขียนเป็น ทศนิยมไม่ซ้ำคือไม่สามารถเขียนไปอยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้เขาเรียกจำนวนอตรรกยะเนี่ยที่มันบอกเราใช่ไหมครับ สิ่งที่เราค้นพบในข้อนี้ก็คือ อ่ะ หนึ่ง ถ้า a เป็น จำนวน จำนวนจริงนะครับใดๆ ที่มากกว่า ที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์ อ่ารากที่สองของมัน รากที่สองของมันคือของ a เนี่ยคือ คืออะไรมันก็ต้องมีสองค่าใช่ไหมครับรากที่สองของ ตัวนี้มันก็จะมี รากที่สองของ a และ รากลบรากที่สองของ อ่าเดี๋ยวเขียนใหม่ก่อน ลบรากที่สองของ a อ่ะ กลับอีกอันนึง อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเราเจอ เนี่ยครับมีให้มาเป็นรากที่สองของ a ใช่ไหมครับทั้งหมดยกกำลังสองแสดงว่าค่าข้างในมันต้องเป็นอะไร มันก็ต้องเป็น a ก็คือเราเห็นรากที่สองแล้วมีทั้งหมดยกกำลังสองค่า มันจะเท่ากับตัวไหนแล้วให้เราเอาตัวที่อยู่ติดข้างในรากที่สองมาตอบได้นั่นเอง และ อีกอันนึงที่เราพบคือลบ รากที่สองของ a ใช่ไหมครับทั้งหมดยกกำลังสอง ก็คือคืออะไรก็คือ a เหมือนกันนั่นเอง สำหรับใบงานนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ครับตอนนี้ช่องของเรานี่มีเพจ Facebook ด้วยนะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามให้กับเพจ Facebook ของช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ